ยังอยู่ที่เรื่องของของกินแล้วกันนะฮะ ทีมข่าว เจ็ด HD ของเราไปร่วมงานแสดงสินค้าฮาลาลนานาชาติใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะ ปีนี้เอาของดีของไทยฮะถั่วนานาชนิดข้าวนานาพันธุ์ของไทย ไปจัดแสดงด้วยเป็นสินค้าฮาลาลที่มีคุณภาพนะครับ บริษัทพัฒนาการส่งออกมาเลเซียหรือว่ามาเทรดพาไปร่วมงานแสดงสินค้าฮาลาลนานาชาติครั้งที่ สิบเก้า ปีนี้จัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย หรือที่เรียกว่างานมิฮัท สองพันยี่สิบสาม นับเป็นการจัดแสดงสินค้าฮาลาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีผู้ประกอบการเข้าร่วม สี่สิบสี่ ประเทศ ขนกันมาเพียบเลยครับคุณผู้ชมฮะ ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว เวชภัณฑ์ งานศิลปะ แฟชั่น เครื่องแต่งกาย รวมถึงการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิม ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ปิดฉากลงไปแล้ว คาดว่าทำเงินไม่ต่ำกว่า สอง ล้านริงกิต หรือว่า สิบห้า ล้านบาทด้วยกัน ของไทยเนี่ยก็โกอินเตอร์ไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะฮะ โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนำสินค้าไทยไปร่วมทำความรู้จักเป็นสินค้าฮาลาลชั้นนำของไทย ก็มีถั่วนานาชนิด ข้าวสาร ข้าวเหนียวเหนียว เครื่องประดับ แล้วก็สปาฮาลาลนะฮะ โดยนางสาวลดาผู้มาศเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์อันดีของการจัดงานครั้งนี้ เป็นการบอกต่อสินค้าฮาลาลไทย แล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าฮาลาลจากประเทศอื่นทั่วโลก พร้อมชูให้สปาไทยเนี่ยเป็นบริการประเภทฮาลาลด้วย ข้อดีของการจัดงานเนี่ยถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอาหารศิลปะและวัฒนธรรม เนื่องจากประชากรชาวมุสลิมที่มีอยู่ทั่วโลกนับว่ามีอยู่ไม่น้อย จึงเป็นผลดีนะครับที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในสังคมนะครับ
รัฐบาลมาเลเซียก็ให้ความสำคัญนะคะกับ อุตสาหกรรมฮาลาลนะคะแล้วก็ นับว่าเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกนะคะ เกี่ยวกับการออก Certificate ฮาลาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การประชุมหรือว่าการจัด Exhibition ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเสมือนหนึ่งในแพลตฟอร์มนะคะเวทีที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมฮาลาลจากประเทศต่างๆจะได้มาเปิดตัวนะคะ หาตลาดใหม่ๆนะคะในขณะเดียวกันเราก็ได้เรียนรู้ถึงอุตสาหกรรมฮาลาลความก้าวหน้าของของรัฐบาลมาเลเซีย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.